สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้ ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำถึงวิธีการเตรียมตัวก่อนที่เราจะไปบริจาคเลือดกันค่ะ ไปดูกันว่าเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมอย่างไรบ้าง มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยก็คือ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ โดยในเวลานอนปกติของตนเองนั่นแหละ ควรนอนให้เต็มอิ่มในคืนก่อนนอนวันที่จะมาบริจาคเลือด ห้ามอดนอนโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้เลือดลอยและไม่สามารถบริจาคเลือดได้ ข้อควรปฏิบัติข้อที่ 2 ก็คือ เตรียมร่างกายสุขภาพสมบูรณ์ทุกประการ ต้องไม่เป็นไข้หวัด หรืออยู่ระหว่างรับประทานยาปฏิชีวนะใดๆ เช่น ยาแก้อักเสบ ซึ่งจะต้องหยุดยาแล้วอย่างน้อย 7 วันก่อนบริจาคเลือด ข้อต่อมาก็คือ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารประเภทที่มีไขมันสูง ภายใน 6 ชั่วโมง ก่อนที่จะมีการบริจาคเลือด เพราะจะทำให้พลาสมาในเลือดนั้นมีสีขาวขุ่น ไม่สามารถนำเลือดที่ได้รับนั้นไปรักษาผู้ป่วยได้ ข้อควรปฏิบัติข้อถัดมาก็คือ ควรดื่มน้ำก่อนบริจาคเลือด 30 นาทีค่ะ ประมาณ 3-4 แก้ว ซึ่งจะเทียบเท่ากับปริมาณโลหิตที่เราจะสูญเสียไปในการบริจาคเลือด เนื่องจากน้ำจะช่วยทำให้เลือดนั้นไหลเวียนดีขึ้น และช่วยลดภาวะการเป็นลมจากการบริจาคเลือดได้ ข้อควรปฏิบัติข้อถัดมาก็คือ งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก่อนมาบริจาคเลือดอย่างน้อย 24 ชั่วโมง และข้อควรปฏิบัติข้อสุดท้ายก็คือ งดสูบบุหรี่ค่ะ ก่อนและหลังบริจาคเลือด 1 ชั่วโมง เพื่อให้ปอดนั้นฟอกเลือดได้ดีขึ้น และนั่นก็คือการเตรียมตัวก่อนบริจาคเลือดนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสภากาชาดไทยและเว็บไซต์สนุก .com ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของเราด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire?